จังหวัดเชียงราย เมืองแห่งการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและวิถีวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก เมืองแห่งการออกแบบและศิลปะ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์ เป็นประตูการค้าชายแดนสู่สากล เพื่อการพัฒนาอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน จังหวัดเชียงรายตั้งอยู่ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย มีชายแดนติดกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อีกทั้งยังเป็นประตูสู่จีนตอนใต้ทั้งทางบกและทางน้ำ มีช่องทางโลจิสติกและคมนาคม หก จุดผ่านแดนถาวร สิบเอ็ด จุดผ่อนปรน สอง ท่าเรือ หนึ่ง สนามบิน สาม สะพานระหว่างประเทศ มีการคมนาคมทั้งทางถนน รถไฟทางคู่ ทางน้ำและทางอากาศ แบ่งการปกครองเป็น สิบแปด อำเภอ มีพื้นที่มากเป็นอันดับที่ สิบสอง ของประเทศ ประชากรประมาณ หนึ่งล้านสามแสนคน มีกลุ่มชาติพันธุ์กว่า สามสิบ ชาติพันธุ์ เชียงรายมีวัฒนธรรมล้านนาเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่น จากต้นทุนทางธรรมชาติ ส่งผลให้มีผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรสำคัญ จนได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งชากาแฟ เชื่อมโยงการท่องเที่ยวสู่ชุมชน เชียงรายเวลเนสซิตี้ เชียงรายเมืองแห่งสุขภาพ Wellness Food Healthcare Wellness Tourism ส่งผลให้คนเชียงรายและผู้มาเยือนมีสุขภาพดีอยู่แล้วมีความสุข จังหวัดเชียงรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งในด้านสังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งพัฒนาพื้นที่ โมเดลเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่เป้าหมายเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ยูเนสโกได้คัดเลือกและประกาศให้จังหวัดเชียงรายเป็นเมืองแห่งการออกแบบ หรือ City of Design เป้าหมายการพัฒนาจังหวัดเชียงราย เพื่อเป็นเมืองท่องเที่ยวสร้างสรรค์ วิถีถิ่นร่วมสมัย เกษตรกรรมมูลค่าสูง สิ่งแวดล้อมสมดุล มุ่งสู่ความยั่งยืน เน้นการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงคุณค่า การค้า การลงทุน บริการโลจิสติกส์ และการส่งเสริมนวัตกรรมสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อรับรองการพัฒนาเมืองให้น่าอยู่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ยกระดับคุณภาพชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ความมั่นคง สังคมสร้างสรรค์ จังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษใน สาม อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเชียงของ เป็นศูนย์โลจิสติกส์อุตสาหกรรมเชิงนิเวศ และการแปรรูปสินค้าเกษตร อำเภอเชียงแสน เป็นศูนย์ท่องเที่ยวเชิงคุณภาพและท่าเทียบเรือนานาชาติ และอำเภอแม่สาย เป็นศูนย์การค้าและการเงิน และจังหวัดเชียงราย เป็นหนึ่งในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือ หรือ Northern Economic Corridor เอ็น อี ซี Creative Lana ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน และจังหวัดลำปาง พร้อมพัฒนาเป็นฐานเศรษฐกิจสร้างสรรค์หลักของประเทศอย่างยั่งยืน เชียงราย เมืองชายแดนน่าอยู่ ท่ามกลางความหลากหลายด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกือบ ยี่สิบ แห่ง สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ อาทิ อนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช พระตำหนักดอยตุง สามเหลี่ยมทองคำ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวิถีพุทธอีก สิบสาม แห่ง เชียงราย เมืองแห่งเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้านการค้าการลงทุน ทั้งในและระหว่างประเทศ เมืองแห่งการสร้างสรรค์ด้านการออกแบบ เมืองแห่งเกษตรปลอดภัย และเป็นเมืองแห่งสุขภาพ เกิดการพัฒนาในทุกมิติอย่างยั่งยืน